สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ และก็มาถึงตอนที่สองของคำศัพท์ของนักตกปลานะครับสำหรับมือใหม่ควรจะรู้ไว้นะครับ เวลาไปคุยกับนักตกปลาด้วยกัน จะได้คุยกับเขารู้เรื่องครับ จะมีอะไรบ้างงั้น เชิญรับชมได้เลยครับ เอาล่ะครับสำหรับคำศัพท์ของนักตกปลาในตอนที่สองนี้นะครับ เรามาเริ่มคำว่าจิกครับ จิกนี่นะครับก็คือการตกปลาด้วยเหยื่อปลอมในแนวดิ่งครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในเวลาตกปลาทะเลนะครับ โดยการทิ้งเหยื่อลงไปในแนวดิ่งจากกราบเรือแล้วนะครับ แล้วก็กระตุกข้อมือเพื่อให้ปลายคันเบ็ดนี่กระตุกครับ ลักษณะนี้เขาจะเรียกกันว่าจิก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 นั่นแหละฮะ เพื่อให้เหยื่อนั้นมี action ขึ้นมาจากใต้ทะเลทำให้ปลาที่อยู่ใต้ทะเลนั้นสนใจเหยื่อจิกของเราครับ และคำศัพท์ต่อมาครับคำว่าตุ้งติ้งครับ ตุ้งติ้งนี่นะครับก็คือลักษณะของการเกี่ยวเหยื่อขนมปังชิ้นเล็กๆหุ้มตัวเบ็ดไว้เท่านั้นครับ หลังจากหุ้มแล้วอาจจะเคลือบด้วยลำอีกทีก็ได้นะครับ วิธีนี้เหมาะที่จะตกปลาตามบ่อมากกว่าครับ เพราะปลาในบ่อนี้กินง่าย มีแค่ขนมปังติดปลายเบ็ดมันก็กินแล้วครับ และต่อมาครับคำว่าร้อยมาลัยครับ ไม่ใช่มาลัยแบบนี้นะครับ การร้อยมาลัยเนี่ยก็คือการตัดขนมปังเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสชิ้นเล็กๆครับ กว้างไม่เกินสองเซนติเมตรร้อยเข้าไปในสายหน้าครับร้อยเข้าไปเยอะๆหลายๆชิ้น มีลักษณะเหมือนการร้อยมาลัยครับ เวลาเหยื่ออยู่ในน้ำจะลอยผิวไหวฟูฟ่องน่ากินครับ นิยมใช้ตกปลาสวายตามแม่น้ำลำคลองนี่แหละครับ และคำศัพท์ต่อมาครับคำว่าไร้สารครับ การไร้สารเนี่ยก็คือการตกปลาโดยที่ไม่ใช้ตะกั่วเพื่อถ่วงน้ำหนักครับ และไม่ต้องการทำระยะไกลๆคำว่าไร้สารเนี่ยก็ย่อมาจากคำว่าไร้สารตะกั่วนั่นเองครับ ที่เขาไม่ใช้ตะกั่วเลยเนี่ยก็เพื่อป้องกันการระแวงของปลาเวลาเข้ากินเหยื่อนั่นเองครับ เขาก็เลยเรียกกันว่าไร้สารครับ และต่อมาครับคำว่าชิงหลิวครับ ชิงหลิวเนี่ยเป็นการตกปลาอีกประเภทหนึ่งครับ ใช้คล้ายกับการใช้คันไม้ไผ่ในสมัยก่อนของบ้านเรานี่แหละครับ มีแค่คันเบ็ด มีแค่สาย มีแค่ทุ่น และก็ตัวเบ็ดไม่มีรอกนะครับ วิธีนี้ใช้ตกกันมาแต่โบราณครับ เป็นการต่อสู้ระหว่างคนและปลาที่ดูจะเอาเปรียบกันน้อยที่สุดครับ ถือเป็นศิลปะการตกปลาที่อ่อนช้อยงดงามลึกซึ้งครับ ทุกวันนี้คนตกชิงหลิวนิยมมากในบ้านเราเลยครับ และคำต่อมาครับนะนะคำว่าสปินครับ คำนี้เป็นคำไทยแท้ๆเลยครับ เป็นการต่อยอดจากการตกชิงหลิวนั่นเอง เทคนิคและวิธีการตกปลาแบบนี้นะครับ ก็คือใช้คันเบ็ดและรอก spinning นี่แหละครับ บวกกับทุ่นและชุดสายหน้าของชิงหลิว พอเอามารวมกันแล้วระหว่างคำว่า spinning กับชิงหลิว มันก็เลยเท่ากับคำว่าสปิวนี่แหละครับ และต่อด้วยคำต่อมาเลยนะครับคำว่าผีบ่อครับผีบ่อในที่นี้ก็ไม่ใช่ผีหรือเจ้าที่แต่ใดๆนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเวลาเข้าบ่อก็ไม่อยากจะเจอคนประเภทนี้แหละครับที่มักมากันกลุ่มใหญ่มากันหลายคนเสียงดังโวยวายตีเบ็ดคล่อมคนอื่นเข้าไปทั่วมากลุ่มใหญ่ครับแต่ตกปลาอยู่แค่เบ็ดคันสองคันจองซุ้มเดินประจำกลุ่มเมากลางกินเหล้าเสียงดังเฮฮาขี้โม้ชอบโชว์อุปกรณ์ที่คิดว่าตัวเองเทพคนพวกนี้แหละครับที่เขาเรียกกันว่าผีบ่อครับ และคำศัพท์ต่อมานะครับคำว่าบุฟเฟ่ครับในวงการตกปลาเนี่ยคำบุฟเฟ่เนี่ยหมายถึงการเหมาจ่ายค่าคันไปเลยครับจากกี่ร้อยกี่พันบาทก็ว่ากันไปครับได้ปลาเท่าไหร่ก็สามารถนำกลับบ้านได้หมด ส่วนใหญ่จะใช้กับบ่อตกปลากระพงครับเรียกว่าปลากระพงบุฟเฟ่ครับพอนึกถึงคำนี้ทีไรนะครับก็ต้องพูดว่าโดนกันมาเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับนะนะกับคำว่าปลากระพงบุฟเฟ่ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคำศัพท์ของนักตกปลาถ้าเกิดว่านาๆท่านใดมีคำศัพท์เพิ่มเติมรบกวนช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับทางช่องกากี่นั้งจะลงคลิปทุกวันศุกร์นะครับนานาขอบคุณมากครับที่เสียเวลารับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับนานา